ผมรู้สึกว่า คนมีปัญหาเรื่องนั่งสมาธิเยอะมาก แล้วนั่งสมาธิกลายเป็นว่าแทนที่จะได้ประโยชน์จากมัน กลายเป็นมีความทุกข์เพิ่ม <laughs> คนนั่งสมาธิแล้วควรจะเป็นแบบ joy มีความสุข happy ได้สงบจิตบ้างวันๆคิดเรื่องอะไรไม่รู้จะไปหมด
อืม
ได้สงบจิตสัก15นาที20นาที วันนี้จะมาให้ความรู้ มีคนถามอับราฮัมฮิกส์บอกว่า ถ้านั่งสมาธิอยู่ 5-10 นาที แล้วมีไอเดียหรือทางแก้ปัญหาผุดขึ้นมาควรทำอย่างไร คนคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่อยากไปหาทางเมื่อมีไอเดียเจ๋งๆขึ้นมามีปัญหาเกิดขึ้นมาเขาไม่อยากจะตามไปเขาบอกกูอยากจะกลับมานั่งสมาธิต่อ อับราฮัมฮิกส์บอกนั่นคือจุดประสงค์ของการนั่งสมาธิ คุณพลาดอะไรไปป่ะเนี่ย
ผ้าช็อตเด็ดเลย
ใช่คุณพลาดช็อตเด็ดไปเลยเนี่ย เหมือนคนสะสมตังไว้แต่ไม่ใช้
<laughs> ไม่ใช่แต่
แต่ขอใช้ชีวิตอยู่อย่างยากจน
ลำบากลำบาก
ขอมาอยู่ลำบากต่อทั้งที่รวยมีเงินในธนาคารไม่รู้กี่แต่ขอมันลำบากต่อ มันก็แปลกอันนี้แบบจะเข้าใจไหมคนส่วนใหญ่ พลาดสิ่งที่สำคัญที่สุด
หัวใจเลยอ่ะ
เข้าใจเปล่าคุณนั่งสมาธิเพื่อที่คุณจะได้ไปอยู่ในคลื่นรับถ้านั่งสมาธิอยู่ได้ 5-10 นาที 5-10 นาทีเองนะคุณมาจูนตัวเอง 5-10 นาทีทุกวันอะ แล้วมีไอเดียหรือทางแก้ปัญหาผุดขึ้นมาควรทำอย่างไร ควรทำแบบไหนเลือกซะ กำจัดความคิดนั้นแล้วไปนั่งต่อ หรือ ความตามความคิดนั้นจดลงมือทำสิ่งที่ผมทำส่วนใหญ่คือผมจดก่อนอย่างน้อยตามความคิดอย่าให้ความคิดนั้นหายไปเพราะถ้าเราลืมส่วนใหญ่ความคิดเจ๋งๆไอเดียเจ๋งๆมันจะมาตอนไหนรู้ป่ะตอนของผมเนี่ยผมบอกได้เลยนะไอเดียพันล้านคือพอจักรวาลรู้ว่าผมอยากได้พันล้านแล้วผมมั่นใจว่าผมได้พันล้านอ่ะคุณรู้ไหมว่าพันล้านของผมมานี่แม่งง่ายมากเลยนะ
ค่ะ อืม
คือแบบมันไม่เคยถูกต้องทำไม่เคยทำอะไรฝืนใจไม่เคยเหนื่อยไม่ต้องช่างเช็คโน่นเช็คนี่ถึงยังมาถึงยังกระวนกระวายใจไม่มีเลยนะมันมาแบบอ้าวพันล้านแล้วเหรอ
<laughs> ถึงแล้วเหรอ
งงอ่ะ คุณเข้าใจป่ะแล้วผมไม่เคยต้องไปเรียนอะไรที่แม่งเทคนิคที่มันเกิน
อืม
อะไรที่มันแบบว่าวุ่นวายคือมันคุณจะไปคิดว่ามันจะต้องทำอะไรฝืนใจคุณอ่ะ แล้วมาจากไหนรู้ว่ามาจากไอเดีย
อืม
แล้วไอเดียของผมมาตอนไหนตอนอาบน้ำ
อืม
แล้วก็อันที่สองตอนไหนตอนที่ใกล้นอน
อืม
ตอนนอนตอนงัวเงียสลึมสลือมาละไอเดียเจ๋งๆเพราะว่าจิตสำนึกของเราหรือว่าไอ้สมองซีกซ้ายที่แม่งโคตรตรรกะเนี่ยมันหยุดทำงาน
อืม
มันจะไปแล้วมันถูกบล็อกไปแล้ว จิตใต้สำนึกมาแล้วเว้ยมันผุดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย่การนั่งสมาธินี้เพื่อที่ให้คุณทำได้แบบนั้นจดอย่างน้อยจดผมว่าถ้านั่งสมาธิแล้วได้ไอเดียขึ้นมาผมจะจดทันที
ใช อืม
อย่างน้อยแล้วจะได้ถ้าเกิดมันอยากไปนั่งต่อจะได้ไม่กลัวลืมไงไม่ใช่แบบว่า
อืม
คุณกลับไปนั่งต่อเสร็จ
อะไรนะ
พยายามจะนั่งเสร็จแล้วเฮ้ยต้องอย่าลืมนะนะมันก็กระวนกระวายใจสองที่อ่ะเข้าใจป่ะกูจะโฟกัสไม่ได้สักที่หนึ่งอ่ะ
ใช่ ใช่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 
ก็จดไว้แล้วก็ไปนั่งต่อก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าข้อสำคัญคือคุณรู้ไหมว่าการนั่งสมาธิ
อืม
มีเพื่อคุณอยู่ในคลื่นรับปัญญา เมื่อปัญญามาอย่าปฏิเสธ
อืม
เวลามีไอเดียมาแปลว่าคุณพร้อม
อืม
เข้าใจป่ะคุณอยู่ในคลื่นนั้นละคุณพร้อม
ใช่
you are ready คุณทุกคนรู้อย่างว่าคุณจุดประสงค์ของคุณที่มาเกิดนี่คืออะไรคุณรู้ยัง ทุกคนรู้อย่างเนี่ย หรือว่าบางคนยังเชื่อว่าเกิดมาเพื่อมาหนึ่งในบันไดไก่ไต่กงกรรมกงเกวียนอะไรของคุณเข้าใจป่ะคุณเดี๋ยวผมอยากจะให้
ใช้กรรม
ปัญญาอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันซอฟต์มากมันเบามันทำให้คุณแบบ แล้วผมรู้ว่ามันใช่เพราะว่า inner ตัวในของผมวิญญาณของผมรู้ว่ามันใช่แล้วมันเกิดสันติสุขคุณมีวิธีการเช็คอันหนึ่งอะเวลาคุณได้รับข้อมูลนะเรื่องวิญญาณเรื่องจิตวิญญาณนะว่า
อืม อืม
เอ๊ะอันนี้แม่งทำแม่งทำแม่งหรือว่ากูควรเชื่อดีไหมหรือว่า
อืม
ผมว่าคุณมีอารมณ์เนี้ยเพราะว่าเรื่องจิตวิญญาณมันเห็นไม่ได้ด้วยตาบางทีเนี่ย
จริง ใช่
คนมันหลอกเราได้ไงคนบางทีเขาก็ใช้เรื่องอะไรอะบาปบุญคุณโทษชาติที่แล้วชาติหน้าชาติโน้นชาตินี้มาหลอกคุณได้เพราะว่า มันจับต้องไม่ได้ไงมันก็พูดยังไงก็ได้ไงสมัยก่อน
พิสูจน์ไม่ได้อืม
ใช่พิสูจน์ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้สมัยก่อนพวกอะไรช่วงยุคมืดของยุโรปเงี้ย
อืม
พวกคนที่อยู่ในวัดในโบสถ์อะไรเงี้ยในโบสถ์พวกบาทหลวงอะไรก็พยายามโบสถ์หลอกคนที่มาวัดชาวนาชาวไร่ชาวนาอะไรเงี้ยเพื่อให้เงินเขาเยอะๆอะไรเงี้ยเขาจะมีเรื่องบัตรเข้าไปขึ้นสวรรค์บัตรอะไร ของเขาอ่ะเขาก็หลอกได้ทั้งนั้นอ่ะว่าผมมึงไม่มีความสุขในชาตินี้อ่ะจ่ายตังค์มาเดี๋ยวชาติหน้ามึงจะได้มีความสุขหรืออ่ะจ่ายเงินซื้อบุญอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อื ม อืม
มีวิธีหนึ่งที่คุณวัดได้ง่ายๆว่า ข้อมูลที่เขาให้มานี่มันใช่หรือเปล่า
อืม
คือวัดจากใจคุณ
อืม
ใจคุณเกิดสันติสุขหรือเปล่า
อืม
ใจคุณให้มีพลังขึ้นมาหรือเปล่าเวลาเดี๋ยวคุณได้ยินข้อนั้นนะ
อืม อืม
ถ้ามีพลังขึ้นมาแปลว่าใช่ถ้ามันไม่มีพลังแปลว่าไม่ใช่แค่นี้เอง
อืม อืมอืม
ถ้าเกิดสันติสุขมันแปลว่าใช่ถ้าไม่เกิดสันติสุขแปลว่าไม่ใช่เวลาคุณมีไอเดียแปลว่าคุณพร้อม ครับ
อืม
หลักคิดอันนี้หลักคิดคร่าวๆนะนี่เป็นเหตุผลที่ไม่จำเป็น คุณไม่จำเป็นต้องทำตามกฎอะไรมากมายในเรื่องของการสมาธินะไม่ต้องไปทำตามโอ้โหต้องใครต้องมีกฎนี้ต้องนั่งเป็น step 1 2 3 4 5อะไรนะคนมีคนทำมีคนที่ชอบมาถามนั่งสมาธิบอกว่าเออใช่ขนาดที่ผมสอนไปในพลังจิตมหาปัญญายังมีคนส่งโน้ตเข้ามาถามว่าไอ้ทำที่ว่าบอกต้องทำ3นิ้วนี่มันต้องเป๊ะขนาดมีรูปให้ดูแล้วนะขนาดส่ง
วางตรงไหน
<laughs> วางตรงไหนอีกโอ้โหคือแบบว่าบางคนผมก็ถึงได้
<laughs> ใช่
sense มาไงว่าอ๋อเวลาคนนั่งสมาธิเขาแบบหรือว่าเวลาเขาไปเรียนไม่รู้ไม่ว่าจะค่ายไหนหรือสำนักไหนเนี่ยเขาจะแบบ เอาให้เป๊ะกูกลัวผิด
อืมเดี๋ยวไม่บรรลุเดี๋ยวไม่บรรลุ
ผมจะ เดี๋ยวไม่บรรลุเดี๋ยวไม่บรรลุ คือผมอยากจะให้ความกระจ่างชัดเจนก็คือว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูก
อืม
จะรู้ได้ยังไงว่า คุณมาถูกทางแล้ว ตัวคุณเอง จะไม่มีใครไหนเข้ามาในวิญญาณของคุณได้แล้วมามองข้างในถูกแล้วนะเช็ค คืออะไรวะเพราะฉะนั้นนั่งสมาธิมันต้องมาจากตัวเราถึงจะตัดสินได้ถูกป่ะเพราะมีคนอยู่ตัดสินอยู่คนเดียวมันไม่มีคนอื่นเข้ามาในหัวเราได้แล้วก็บอก
ไม่มีผู้ตรวจการ
ใช่เช็คคะแนนไม่มีนะเพราะฉะนั้นจำไว้คุณไม่ต้องตามกฎอะไรมากมายนอกจากไกด์ภายในตัวของคุณเอง
อืม
ที่มาจากตัวในของคุณ inner self นะครับ
อืม
inner being ของคุณเอง ถึงคุณโดยตรง
อืม
เข้าใจเรื่องนี้ป่ะ คุณพูดง่ายๆคือคุณนั่งสมาธิเพื่อจะมีไกด์จากภายในของคุณสื่อมาโดยตรงจากกับคุณเอง
อืม
ไม่เคยมีใครมานั่งเช็คคะแนนนี่ไม่ใช่สอนเข้ามหาลัยไม่ใช่สอบเข้ามหาลัยมีกขคงนะแบบ ถ้าขอแปลว่าผิดเฮ้ยกูทำผิดเปล่าวะคือคนส่วนใหญ่มานั่งสมาธิแล้วจะคิดกูทำผิดเปล่าวะกูทำผิดเปล่าวะ
ผิด ตกทำใหม่ หยิบนิ้วไม่ถูกคือผิด ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่แล้วหรือไม่ว่า
เพ่งไม่ถูกผิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือไม่เขาบอกกระหม่อมอยู่ไหนแล้วไม่กระหม่อมทำด้วยกระหม่อมกูอยู่ตรงไหนวะทั้ง5 ชั่วโมงเนี่ยทั้ง5 ชั่วโมงกูไปต่อไม่ได้เลยเพราะกูคนอื่นเขาไปกันถึงไหนเขานั่งกันไปถึงไหนแล้ว
ยังหากระหม่อมไม่เจอ
มานั่งคิด กระหม่อมกูอยู่ตรงไหน ไม่รู้จะถามใครด้วยถามไม่ได้ด้วยมันเงียบกันหมดเลยอ่ะ
ยกมือ ยกมือไม่ได้ด้วยนะ
เข้าใจเปล่า ไม่มีถูกไม่มีผิดนะจ๊ะอย่าลืมเรื่องถูกหรือผิดไปเลย มาหลักคือเชื่อมกับไกด์ภายในของคุณเองเพื่อที่คุณจะได้กลายเป็นผู้สร้างที่คุณเกิดมาเป็น
อืม
เข้าใจป่ะเดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้สร้าง
อืม
จุดประสงค์ที่คุณมาเกิด เพื่อเป็นผู้สร้าง
อืม
แล้วก็ enjoy กับการสร้าง
อืม
แล้วก็ appreciate การสร้างของตัวเอง appreciate คือเห็นคุณค่าการสร้างของตัวเอง
ใช่ ใช่
ผู้สร้าง enjoy appreciate
อืม
สนุกละล้า fun
มีความสุข
แล้วก็ มีความสุขนี่คือจุดประสงค์ของชีวิตคุณนั่ง15ถึง20 นาทีก็พอเพราะจิตของคุณถูก train ให้เป็นผู้สร้าง
อืม
จิตของคุณถูก train ให้เป็นผู้สร้างเพราะฉะนั้นมันจะคิดอยู่ตลอดเวลาแต่จะบอกให้มันนิ่งตลอดมันไม่เคลื่อนไหวมันก็จะกลายเป็นไม่มีประสิทธิผล
ใช่
เข้าใจป่ะเพราะจิตของคุณมันถูก train ให้แม่ง คิดอยู่ละ คิดเพื่อจะ responsive แบบเหมือนกับว่ามีตอบสนองกับสิ่งเร้าภายนอกมันถูก train มาแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มีวิธี ไกด์ดังนั้นไกด์จุดประสงค์หลักของการนั่งสมาธิเพื่อสงบจิต ซึ่งหมายความว่าหยุดคิด เพื่อสงบจิตหยุดคิด
อืม
แล้วทำไงที่หยุดคิดในเมื่อคุณเนี่ย ส่วนใหญ่จะหยุดคิดไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วอีกอย่างที่จะต้องบอกคือเวลาคุณมานั่งสมาธิแล้วมีความคิดแง่เข้ามาเนี่ย ไม่ต้องไปทุบตีตัวเองไม่ต้องไปบอก บางคนแบบหรือว่าไม่ทำไมความคิดมัน
อ่าใช่
ไอความรู้สึกนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ไง
ใช่
เขาบอกโอ้กูยังไม่เก่งมั้งเพราะยังคิดอยู่จริงๆมันเป็นธรรมชาติของคุณอยู่แล้วที่คิด
อืม ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมการที่ไปบอกให้หยุดคิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฝืนธรรมชาติเพราะฉะนั้นมีวิธีการนะครับการหยุดคิดเป็นการขอที่เยอะมากนะ
อืม อืม
เพราะคุณมีความคิด active ตลอดเวลาเป็นการขอมนุษย์เยอะมากเลยบอกว่าหยุดคิดเพราะคุณมีความคิด
อืม
active อยู่เยอะมากและกฎแรงดูดก็ตอบสนองกับความคิด active นั้น active อยู่นั่นเป็นวิถีธรรมชาติของมันเพราะฉะนั้นวิธีการคือโฟกัสอะไรที่ง่าย คุณจะไม่สามารถผมจะไม่ไปหาเราจะไม่มีทางบอกคุณว่าหยุดคิดเรื่องนี้ได้
อืม
มีวิธีการคือทำยังไงที่จะโฟกัสอะไรก็ได้
อืม
แล้วความคิดนั้นจะได้หยุดไป โดยธรรมชาติเข้าใจปะ
อืม เปลี่ยนโฟกัส
เวลาคุณไปบอกว่าอย่าคิดเรื่องโน้นอย่าคิดเรื่องนี้นะคุณจะคิดทันทีเลย แต่ถ้าเกิดบอกนั่งสมาธิเราอย่าคิดนะ มันคิด
ใช่
แต่ถ้าเกิดบอกโอเควิธีการคือโฟกัสอะไร
อืม
ที่ง่ายๆ
แล้วครูแนะนำเลยนะว่าถ้าใครนะคะที่แบบว่าอยากจะมาแสดงศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณมาเจออาจารย์ซะมาหาอาจารย์ซะเพราะครูบอกเลยว่านี่คือหนทางที่ลัดที่สุดที่จะทำให้ชีวิตของคุณน่ะมันก้าวกระโดดไปในภาพสุดท้ายที่คุณต้องการแล้วเหมือนที่อาจารย์บอก walk ไปเลย
อืม
jump ไปเลยในอนาคตที่คุณต้องการโดยที่มันไม่ต้องเดินเหนื่อยๆอีกต่อไปแล้ว
ใช่ใช่
นี่คือ key เลยที่อาจารย์สอนทั้งหมดแล้วการใช้ quantum jump ที่อาจารย์บอกอ่ะมันโคตรเจ๋งจริงๆมันสนุกมากจริง
อืม ใช่มันจะสนุกมาก คุณ ชีวิตนี้คุณจะแบบไม่เคยเห็นศาสตร์อะไรแบบนี้มาก่อน
ๆใช่ค่ะ
แล้วผมเป็นคนไม่กี่คนในประเทศนี้
ใช่
ที่เข้าใจ
อืม
ควอนตัมฟิสิกส์เข้าใจวิทยาศาสตร์ที่ล้ำหน้า
อืม ใช่
อาจจะไม่ได้เข้าใจพูดง่ายๆจริงๆแล้วว่าควอนตัมฟิสิกส์อะ
อืม
ขนาดคนที่ไม่เป็นนักโนเบลควอนตัมฟิสิกส์จริงๆยังบอกว่าถ้าใครบอกว่าเข้าใจควอนตัมฟิสิกส์
อืม
100% มึงโกหก
ถูกต้อง <laughs> ถูกต้องเขาไม่มีทาง
มึงโกหกหรือไม่มึงก็ตื่นมึงก็เป็นแบบพวกตรัสรู้ไปเรียบร้อยแล้วมีสองแบบมึงโกหกหรือมึงตรัสรู้มีสองแบบ
ถูกต้อง ใช่ใช่ ใช่ อืม อืม
แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าโอเคนะเราเอาเท่าที่เราเข้าใจและเอามาใช้กับชีวิตของเรา
ใช่ จริง
อย่างน้อยเรามาใช้แล้วเปลี่ยนชีวิตที่แม่งแบบเลิศสนุกมันแล้วผมต้องการให้คุณได้วิชานี้ไป
ใช่
มาเจอกัน quantum jump
มันต้องมาครูบอกเลยว่ามันต้องมาเทคนิคที่อาจารย์สอนทั้งหมดอะกระบวนการที่ครูจากติดลบอะหลักล้านอะครูมันบวกหลักล้านภายใน6เดือนครูก็ใช้เทคนิคที่อาจารย์บอกทั้งหมดทุกวิชาที่อาจารย์บอกเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเหนื่อยอีกต่อไปถ้าคุณไม่อยากแค่เดินทีละขั้นคุณอยากกระโดดไปเลยคุณอยากเป็นคนคนนั้นเลยคุณอยากมีภาพความสำเร็จนั้นเลยแบบเร็วที่สุดครูแนะนำ
อืม เออ อืม อืม
คอร์สนี้คือคอร์สที่คุณลงทุนแล้วคุณจะได้กำไรชีวิตและกำไรความสุขในชีวิตคุณมหาศาล
อืม
คอร์สออนไลน์นะคะวันนี้นะครูให้ราคาพิเศษปกติคอร์สนี้ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 50,000 บาทวันนี้นะราคาพิเศษที่ 35,900 บาทค่ะ
อืม
ราคานี้ดีมาก ครูบอกเลยนะ ครูแนะนำทุกคนจริงๆ ทุกครั้งที่อาจารย์บัณฑิตสอนปัญญาตื่นรู้ สอนสมาธิ สอนจิตวิญญาณ คุณรีบคว้าไว้เถอะ เพราะนั่นคือของที่เจ๋งที่สุดจริงๆ สำหรับใครที่ CF Pack คู่ร่วมกับพลังจิตมหาปัญญานะคะ ราคาพิเศษจริงๆ จะปกตินะ คอร์สละ 25,900 ราคาวันนี้จะเหลือเพียงแค่ 19,900 บาท
อืม
CF Pack คู่ในราคาสุดพิเศษที่ 39,800 บาทค่ะ
อืม
และถ้าใครพร้อมโอนเงินรีบไปโอนเงินนะคะ ที่หน้าจอได้เลยนะคะ
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ